ห้วยขะตองเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาทางตอนใต้ของอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน รอบหมู่บ้านมีแต่ภูเขาสูงสลับซับซ้อน ปกคลุมไปด้วยป่าดิบเขาและไม้ใหญ่ที่ขึ้นแน่นทึบ จนแทบจะมองไม่เห็นแสงแดดในยามสาย หมอกบางๆ ที่ลอยปกคลุมยอดไม้เกือบทั้งปี โดยเฉพาะต้นฤดูหนาวนั้น เสียงนกเงือก เสียงชะนีร้องแว่วเป็นระยะๆ คล้ายเสียงเรียกของวิญญาณในหุบเขา ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงโปร ผิวคล้ำ ตาดำ ผมหยักโศกเล็กน้อย พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่าย ปลูกข้าว ทำไร่ และพืชหมุนเวียนที่ขึ้นตามฤดูกาล เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ และเก็บของป่ามาขาย บ้านแต่ละหลังนั้นสร้างด้วยไม้ไผ่ หลังคามุงหญ้าคา ตั้งอยู่เรียงรายบนเนินสูง เพื่อหนีจากหมอกและน้ำหลากยามที่ฝนตกหนัก ยามเช้าผู้หญิงจะออกไปตักน้ำที่ลำห้วยในหุบลึก แล้วก็กลับมาหุงข้าวด้วยฟืนกลิ่นควันหอมๆ เสียงขวานที่ผ่าฟืนดังแว่วมาเป็นจังหวะ กับเสียงระฆังคองัวที่เดินออกไปกินหญ้าบนเนิน เด็กๆ ออกมาวิ่งเล่นเท้าเปล่าไปทั่วลานสนามกลางหมู่บ้าน เสียงหัวเราะของพวกเขาผสมกับเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้ กลายเป็นเสียงของชุมชนเล็กๆ ที่เหมือนจะอยู่นอกโลกสมัยใหม่โดยสิ้นเชิง ถึงจะห่างไกล แต่ชาวบ้านที่นี่ก็มีระบบช่วยเหลือกันอย่างแน่นแฟ้น ใครเกี่ยวข้าว คนอื่นก็มักจะมาช่วย ใครมีงานแต่งหรืองานศพ ทุกคนจะช่วยกันโดยไม่ต้องมาเชิญ ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับป่านั้นแน่นแฟ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ป่าคือบ้าน ป่าคือรังอาหาร และป่าก็เป็นที่อยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกบ้านมีหิ้งไม้เล็กๆ ที่ติดผนัง เรียกว่าหิ้งผีเรือน สำหรับบูชาผีบรรพบุรุษ และทุกปีหลังจากเกี่ยวข้าว พวกเขาก็จะทำพิธีเซ่นผีป่า โดยหัวหน้าหมู่บ้านนั้นจะเชือดหมูดำตัวหนึ่ง จุดธูปเทียน และกล่าวคำขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา โดยไม่ให้โกรธเคืองต่อคนที่เข้าไปหาของป่า คืนวันนั้นทั้งหมู่บ้านก็เงียบงัน ไม่มีใครออกจากบ้านหลังฟ้ามืด ผู้เฒ่าคนหนึ่งที่ชื่อคำแปงก็มักจะเป็นคนกล่าวคำอธิษฐาน เขาเชื่อว่าป่าแถบนี้มีเสือผีหรือเสือสมิงสถิตอยู่มานาน มันไม่ใช่เสือธรรมดาเด้อหลานเอ้ย เสือผีมันกินคน และวิญญาณคนก็มักจะไปอยู่กับตัวมัน มันเลยมีเสียงร้องในค่ำคืนคล้ายคน ตาแปงพูดเบาๆ จนเด็กๆ ในหมู่บ้านนั้นจำขึ้นใจ ไม่มีใครกล้าขัด เพราะหลายรอบ 10 ปีที่ผ่านมานั้นมีคนหายไปสามคนแล้ว ทุกครั้งที่หายไปก็มักจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านเข้าไปในป่าลึกฝั่งเหนือของหมู่บ้าน ตรงนั้นมีลำห้วยใหญ่ที่ชื่อแม่ลอบที่ไหลจากยอดเขาและเชื่อมต่อกับผืนป่าทางชายแดนพม่า คนเฒ่าคนแก่พูดว่าเสือสมิงมันก็อยู่แถวนั้นละ ในบรรดาชายหนุ่มของหมู่บ้านมีอยู่คนหนึ่งที่ชื่อพะลอ เขาอายุราว20 ปลายๆรูปร่างสูงใหญ่ หน้าคม ผิวเข้ม ดวงตากลมมีแววแข็งกร้าวพะลอนั้นเป็นนักล่าที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน ยิงแม่น เขาเดินป่าได้เงียบเหมือนแมว หลายคนชอบให้เขานำทางเวลาเข้าป่าไปหาของป่าหรือดักสัตว์ สิ่งที่คนในหมู่บ้านไม่เคยพูดต่อต่อหน้าพะลอก็คือ เขาเคยตายแล้วฟื้นเมื่อ5 ปีก่อน วันนั้นพะลอกับพ่อไปล่าหมูป่าบนดอยเหนือ หมอกหนาจนแทบจะมองไม่เห็นทาง เสียงคำรามก็ดังมาจากพุ่มไม้ ก่อนจะมีเสือโคร่งตัวใหญ่ที่กระโจนออกมา มันตะปบพอลอเข้าเต็มแรงข่วนจนเลือดสาด พ่อของเขานั้นยิงสวนใส่เสือจนหนีไป แต่ร่างพะลอก็นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นเลือดอาบเต็มตัว ทุกคนคิดว่าเขาได้ตายแน่แล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ตอนจะเอาศพกลับมาเผายังหมู่บ้านพะลอนั้นกลับฟื้นลืมตาขึ้นมาเองในคืนหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย นิ่งขึ้น พูดน้อย และชอบอยู่คนเดียวในป่ามากกว่าอยู่กับคน บางคืนเขาก็จะออกเดินไปจากหมู่บ้านโดยไม่บอกใคร รุ่งเช้าเขาจะกลับมาพร้อมกับซากหมูป่าหรือกวางที่ถูกกัดจนแหลก และใครๆก็จะยอมรับว่าเขาคือคนสำคัญของหมู่บ้าน เพราะฝีมือล่าสัตว์ของเขานั้นทำให้ทุกบ้านมีกิน เช้าวันหนึ่งในเดือนพฤศจิกายน หมอกขาวหนาทึบปกคลุมไปทั่วทั้งหุบเขา เสียงหมาเห่าหอนก็ดังมาจากทางลำห้วยเล็กๆ เด็กๆได้วิ่งไปดู เห็นชายคนหนึ่งจากหมู่บ้านข้างๆ วิ่งหน้าตาตื่นมาหา เฮ้ย มีคนหาย ลุงปอยเข้าไปหาของป่าเมื่อ3 วันก่อน ยังไม่กลับมาเลย ทุกคนเงียบกริบพะลอนั้นหยุดขวานในมือแล้วก็หันมามองเขาทันที หัวหน้าหมู่บ้านจัดคน10 คนให้ไปค้นหาในป่าฝั่งเหนือ รวมถึงพะลอด้วย ตาแปงพยายามจะห้าม อย่าไปเลยลูกเอ้ย ป่านั้นผีแรง มันได้กลิ่นเลือดของคนแล้ว ไม่มีใครฟัง เพราะทุกคนก็หวังว่ายังจะเจอลุงปอยที่ยังมีชีวิตอยู่ ขบวนค้นหาก็ตั้งออกจากหมู่บ้านในเช้าวันถัดมา เส้นทางเต็มไปด้วยโคลนและไผ่ล้ม บางช่วงก็ต้องเดินเลียบผา บางช่วงนั้นก็ต้องข้ามลำห้วยที่เย็นจัด เสียงปืนยาวได้สะพายหลัง เสียงเครื่องรางก็กระทบกันดังเบาๆ ตามจังหวะเสียงเท้า พลอเดินนำหน้าเงียบๆ สายตาคมมองไปยังข้างหน้าอย่างจับจ้อง รอยเท้าของคนและรอยเท้าของสัตว์นั้นปนกันยุ่งเหยิงเต็มพื้นดิน จนถึงบ่ายแก่ๆ พวกเขาก็เจอรองเท้าที่ทำด้วยฟางข้างหนึ่ง กับถุงตาข่ายที่ตกอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีกลิ่นคาวเลือดอ่อนๆ ที่ลอยมาตามลม และห่างออกไปไม่ถึง 10 เมตร พวกเขาก็เจอกระดูกกับเศษเนื้อที่ยังไม่แห้งดี ทุกคนนั้นเงียบสนิท ไม่มีใครพูดอะไร ที่นี่ไม่ใช่เสือธรรมดา มันกัดแล้วก็ฉีกแบบกินเนื้อคนทั้งหมด เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ กลิ่นคาวเลือดที่ลอยคละคลุ้ง หนึ่งในชายชราเอามือแตะกระดูกแล้วก็ถอนหายใจอย่างเบาๆ มันไม่ใช่รอยเสือกัด มันคือรอยฟันของคน คืนนั้นหมู่บ้านห้วยขะตองทั้งหมู่บ้านก็เงียบงัน หลังจากข่าวการพบศพของลุงปอยถูกเล่าต่อๆ กันไป เสียงพูดคุยหัวเราะของผู้คนในยามค่ำก็แทบจะหมด เหลือเพียงเสียงจักจั่นเลไลที่ร้องแข่งกัน กับเสียงลมพัดที่ลอดผ่านฝาไม้ของบ้านแต่ละหลัง เด็กๆ ทุกคนสั่งให้เข้าบ้านก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ผู้หญิงพับฟืนเรียงเข้าข้างเตาแล้วก็รีบปิดประตูไม้ ชายหนุ่มบางคนก็ถือปืนยาวนั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้าน แล้วจุดตะเกียงเจ้าพายุให้ส่องสว่างตรงลานดินหน้าบ้าน ไม่มีใครไว้ใจเสียงใดๆ ที่ดังขึ้นมาจากในป่าอีกเลย พะลอเองนั้นก็นั่งอยู่ในบ้านเงียบๆ แม่ของเขาเป็นหญิงชราผิวคล้ำ ผมขาวทั้งหัว นั่งม้วนเชือกฟางอยู่ข้างเตาไฟ เธอเงยหน้ามองลูกชายแล้วก็พูดเสียงเบา อย่าไปไหนคืนนี้นะพะลอ แม่ฝันเห็นเสือมันเดินรอบบ้าน มันร้องเสียงเหมือนคน พะลอเงียบไม่ตอบ แต่เขาก้มหน้ามองกองไฟในเตา แสงเปลวสะท้อนในดวงตาของเขาเหมือนเงาอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างใน แม่ไม่ต้องห่วงผมหรอก เขาพูดเสียงเรียบ ถ้ามันมาผมจะจัดการเอง แม่ส่ายหน้า อย่าพูดแบบนั้นนะลูก มันไม่ใช่ของที่คนจะสู้ได้ เสือสมิงมันกินวิญญาณ มันไม่ตายง่ายๆ หรอก หลังคำพูดนั้นพะลอก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินออกจากบ้าน ลมเย็นพัดมาปะทะใบหน้า หมอกคืนนั้นหนาจนมองไม่เห็นทาง เสียงนกกลางคืนก็ร้องแว่วมาจากยอดไม้เหมือนเสียงเตือนภัย เขาเงยหน้ามองขึ้นสูงตรงหุบเขาด้านป่าทางเหนือ ป่าที่กลืนคนตายไปแล้วหลายชีวิต ในใจของพะลอนั้นมีบางอย่างที่สั่นไหว แต่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเพราะความกลัวหรืออย่างอื่น อีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน ชายหนุ่มสองคนที่เฝ้ายามเวรคือปอซอกับจอมืนที่นั่งอยู่ข้างกองไฟตรงลานดิน ทั้งคู่นั้นกระซิบกันเบาๆ เอ็งว่ามันจะกลับมากินคนอีกไหมวะ ใครจะรู้ล่ะ แต่ข้าว่ามันต้องกลับมาแน่ มันยังไม่อิ่มหรอก ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ เสียงแก่ก็ดังขึ้นจากพุ่มไม้หลังบ้าน ทั้งคู่นั้นเงียบกริบ หยิบปืนขึ้นมาเล็ง แสงตะเกียงส่องไปยังเงาดำนั้นที่ขยับผ่านต้นกล้วย เฮ้ย ลมมั้ง จอหมื่นพูดเบาๆ แต่เสียงนั้นกลับสั่น ซอปอนั้นกลืนน้ำลาย กูว่าไม่ใช่ลมหรอก เสียงแบบนี้มันใหญ่กว่าสุนัขอีก ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆก็ดังขึ้นจากในความมืด เสียงนั้นไม่ดังมาก แต่ก็ก้องอยู่ในอกจนหัวใจของเขาเต้นถี่ แล้วก็ตามมาด้วยเสียงของคนที่ครางฮือๆ ทั้งสองชายนั้นถอยหลังจนแทบจะชนกัน เฮ้ย มันร้องเหมือนคนเลยวะ เสียงปืนนั้นก็ดังขึ้น แสงไฟแลบวาบแล้วทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ความเงียบ เหลือไว้เพียงเสียงสะท้อนของลมหายใจของทั้งสองคนที่สั่นระรัว พอตอนเช้าคนทั้งหมู่บ้านก็รีบมาที่ลานดินตรงนั้น รอยเลือดสดๆเป็นทางยาวที่ไหลไปในป่า ไม่มีซาก ไม่มีศพ มีแต่รองเท้าของจอหมื่นที่ตกอยู่ข้างเดียว แม่ของจอหมื่นนั้นกรีดร้องออกมาเสียงหลง หัวหน้าหมู่บ้านสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในป่านั้นเด็ดขาดจนกว่าจะหาความจริงได้ แต่คำสั่งนั้นก็แทบจะไม่มีผล เพราะคนก็เริ่มหนีออกจากหมู่บ้านไปแล้ว บางคนก็หอบลูกเมียไปอยู่กับญาติในสบเมย บางคนนั้นก็ไปตั้งกระท่อมอยู่ปลายนา หวังว่าเสือจะตามไปไม่ถึง คืนนั้นตาแปงก็เรียกคนในหมู่บ้านมารวมกันที่ศาลากลางหมู่บ้าน เขาจุดเทียนแล้วก็พูดเสียงสั่น ข้าอยู่มา60 กว่าปี ไม่เคยเห็นมันดุขนาดนี้มาก่อน ตอนหนุ่มๆ ข้าเคยเห็นเสือสมิงตัวหนึ่ง มันกินควายตายคาที่เลย แต่ตอนเช้า เจ้ารอยเสือนั้นก็หายไปอยู่ข้างๆคน พวกเอ็งจะว่าเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่ข้าบอกไว้เลยว่ามันอยู่ใกล้เรานี่แหละ ความเงียบได้ปกคลุมไปทั่ว มีเพียงเสียงเด็กเล็กที่สะอื้นเบาๆ กับเสียงไฟเทียนที่แตกดังเปี้ยป๊าพลอนั้นยืนนิ่งอยู่ด้านหลังสุด สายตาของเขาจับจ้องไปที่พื้นดิน ไม่มีใครสังเกตว่าเล็บมือของเขานั้นขูดบนเสาไม้จนเป็นรอยลึก 3 วันต่อมาฝนได้ตกหนักทั้งคืน พลอได้หายไปจากหมู่บ้าน แม่ของเขาได้ตื่นขึ้นกลางดึก เห็นประตูบ้านเปิดอ้า บนพื้นนั้นมีรอยเท้าที่เปียกชุ่มลากออกไปทางป่า เธอถือไฟฉายแล้ววิ่งไปตามไม่กี่ก้าวก็ต้องหยุด เพราะได้ยินเสียงบางอย่างเป็นเสียงคำรามต่ำๆที่ดังอยู่ไม่ไกลนัก และตามมาด้วยเสียงคนร้องเหมือนเจ็บปวด รุ่งเช้าผู้ชายก็ออกค้นหา แต่สิ่งที่พวกเขาพบมีเพียงรอยเลือดที่อยู่ข้างลำห้วย และผ้าขาวม้าที่พลอใช้พันคอ หัวหน้าหมู่บ้านนั้นบอกให้เขาเผาเครื่องใช้ของทั้งหมดทิ้ง บอกว่าคงจะถูกเสือกินไปแล้ว แต่แม่ของพลอไม่ยอม เธอพูดทั้งน้ำตา ไม่จริง ลูกข้าไม่ตาย มันยังอยู่ มันยังอยู่ ในคืนนั้นชาวบ้านที่เหลือได้ยินเสียงคำรามอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันดังมาจากกลางหมู่บ้าน เสียงหมาก็เห่าระงม เด็กๆในหมู่บ้านก็ร้องไห้ ผู้หญิงก็กรีดร้อง แสงไฟที่ลุกวาบจากปลายเทียน ใครบางคนก็เห็นเงาดำใหญ่เท่าคน วิ่งผ่านไปในความมืด มันเร็วเกินกว่าจะมองเห็นหน้าชัด และก็เหลือไว้เพียงกลิ่นคาวเลือดที่เข้มข้นเกินกว่าครั้งไหนๆ รุ่งเช้าอีกครั้งก็มีคนหายไปอีกหนึ่งคน และตรงข้างของยุ้งข้าวของตาแปง ก็มีรอยเล็บยาว 3 ขีดที่ข่วนไปบนพื้นไม้ เหมือนกรงเล็บของสัตว์ขนาดใหญ่ เสียงกระซิบก็ได้แพร่ไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เสือสมิงมันกลับมาแล้ว เช้าวันถัดมาหมอกหนาทึบที่ปกคลุมไปทั่วหมู่บ้านจนแทบจะมองไม่เห็นข้างบ้าน กลิ่นคาวเลือดกลิ่นดิน และกลิ่นของบางอย่างก็ลอยมากับลม ผู้หญิงบางคนก็เอาผ้ามาปิดจมูก ส่วนเด็กๆถูกสั่งให้อยู่แต่ในบ้านโดยเด็ดขาด ไม่มีใครกล้าออกไปเก็บผัก เก็บเห็ด หรือแม้แต่เดินไปตักน้ำที่ลำห้วย ตาแปงนั้นเดินถือไม้เท้าช้าๆผ่านลานกลางหมู่บ้าน เขาเห็นรอยเลือดแห้งอยู่บนดิน เป็นทางลากยาวไปทางป่าด้านเหนือ รอยนั้นใหม่และน่ากลัว หัวหน้าหมู่บ้านสั่งให้ชายหนุ่มสามคนออกไปดู แต่ก็ไม่มีใครอาสา ทุกคนต่างหวาดกลัวเกินกว่าจะก้าวขาออกจากบ้าน กระทั่งซอปอผู้รอดชีวิตจากคืนที่จอมือนั้นหายไป ได้เดินเข้ามาพร้อมกับปืนยาว ผมจะไปดูเอง เขาพูดเสียงสั่นเครือ มันเอาเพื่อนผมไป ผมจะรู้ให้ได้ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ หัวหน้าหมู่บ้านนั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็ปล่อยให้เขาไป โดยมีชายอีกสองคนนั้นเดินตามไปห่างๆ หมอกยามเช้าขุ่นได้ปกคลุมไปทั่วหมู่บ้านจนมองไม่เห็นปลายเท้า เสียงลมหายใจของทั้งสามคนนั้นดังชัดอยู่ในความเงียบ เขาเดินตามรอยเลือดไปจนถึงข้างลำห้วยใหญ่ รอยเท้าที่เห็นนั้นประหลาด เป็นรอยเท้าเสือโคร่งขนาดใหญ่ แต่มีลักษณะครึ่งคนครึ่งสัตว์ ปลายนิ้วนั้นบางรอยเหมือนเล็บของคน ปอซอนั้นคุกเข่าดูใกล้ๆ แล้วก็ต้องหน้าซีด นี่มันไม่ใช่เสือแน่ ข้างรองเท้านั้นมีเศษผ้าเปื้อนเลือดที่ตกอยู่ เป็นผ้าขาวม้าของพะลอแน่นอน เสียงน้ำไหลกระทบหินเบาๆแต่แล้วก็มีเสียงบางอย่างที่ดังแทรกขึ้นมา เสียงหอบหายใจหนักๆที่เหมือนคนวิ่งมาจากไกลๆ ทั้งสามนั้นหันควับไปทางต้นไม้ใหญ่ตรงข้างลำห้วย เงาในหมอกนั้นเขาเห็นเงาดำสูงใหญ่ที่ยืนอยู่แล้วก็เคลื่อนไหวช้าๆสปนั้นยกปืนขึ้นเล็งแต่ปลายนิ้วเขาก็สั่น ใครนะ ไม่มีคำตอบมีแต่เสียงขู่ต่ำๆที่ดังลอดออกมา เป็นเสียงกลคล้ายเสียงเสือ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสัตว์และก็ไม่ใช่เสียงคน ทันใดนั้นเงาดำนั้นก็พุ่งออกมาจากหมอกอย่างรวดเร็วเสียงปืนก็ดังสนั่นแล้วทุกอย่างก็เงียบกริบ เขาวิ่งกลับเข้าหมู่บ้านทั้งตัวของเขานั้นเต็มไปด้วยเลือด ตาแปงกับหัวหน้าหมู่บ้านนั้นรีบเข้ามาช่วย เกิดอะไรขึ้น ปอซอนั้นพูดไม่ได้เขานิ่งไปตัวสั่นกว่าจะเอ่ยได้เพียงประโยคเดียว มันเป็นคน คำพูดนั้นทำให้ศาลากลางหมู่บ้านนั้นนิ่งงัน ตาแปงมองหน้าของเขาอย่างไม่เข้าใจ คนไหน ปอซอนั้นส่ายหน้า ผมไม่เห็นหน้ามันแต่มันใส่เสื้อผ้ามันเดินสองขาแต่ดวงตาเป็นเสือ หัวหน้าหมู่บ้านกัดฟันแน่น พูดให้ชัดๆสปถ้ามันเป็นคนเราต้องรู้ว่ามันเป็นใคร ผมไม่รู้แต่ตอนที่ยิงผมเห็นมันสะดุ้งแล้วมันก็วิ่งหนีไปทางบ้านเก่าของพะลอ ทุกคนนั้นหันมามองหน้ากันเงียบๆเหมือนมีแรงบางอย่างที่ตีกลับเข้ามาในหัว บ้านพะลอนั้นอยู่ปลายหมู่บ้านที่ติดกับป่าทางเหนือ หลังจากพะลอได้หายไปก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีกเพราะตอนกลางคืนได้ยินเสียงข่วนไม้เบาๆกับเสียงหอบหายใจคล้ายสัตว์ แม่ของพะลอนั้นก็ไม่อยู่แล้วหลังจากที่ลูกชายได้หายไป เธอป่วยหนักและก็เสียชีวิตเมื่อ2 วันก่อน ถ้าเป็นจริงบางทีเลือดเสือมันก็อาจจะฝังอยู่ในตัวของเขา ตาแปงพูดเสียงเบา คืนนั้นลมพัดแรงจนต้นกล้วยล้มเสียงไผ่กระทบกันดังแกรกๆผู้ชายทั้งหมู่บ้านนั้นรวมตัวกันถือคบไฟและปืนเดินไปทางบ้านของพะลอ ศาลาไม้หลังนั้นเงียบงันไม่มีแสงไฟไม่มีเสียงอะไรหัวหน้าหมู่บ้านตะโกนเรียก พะลอ ถ้าอยู่ในนี้ก็ออกมา ไม่มีเสียงตอบมีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆที่ดังมาจากในบ้าน ใครบางคนกำลังส่องไฟลอดออกมาจากช่องไม้เห็นเงาดำของคนที่ยืนอยู่ตรงมุมห้อง พะลอ ตาแปงร้อง เอ็งยังอยู่หรือเปล่า ร่างนั้นขยับช้าๆออกมาทางที่ประตู มันคือพะลอจริงๆ หน้าซีด ผมยุ่ง ดวงตาแดงจัดเหมือนคนที่อดนอนมาหลายวัน เสื้อผ้าขาดลุ่งลิ่งเต็มไปด้วยคราบเลือดแห้ง เขามองมาที่ทุกคนแล้วก็พูดเสียงแหบ พวกเอ็งมาทำไมกัน หัวหน้าหมู่บ้านนั้นยกปืนขึ้นเล็ง เพราะว่ามีคนตายทุกคืน และรอยเลือดก็มาหยุดอยู่ที่บ้านของเอ็งนี่แหละ พะลอนั้นยิ้มบางๆ แล้วพวกเอ็งคิดว่ามันจะจบลงได้ง่ายๆเหรอ ตาแปงนั้นหัวเราะ ปะลอ อย่าบอกนะว่า ข้าไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ พะลอพูดเสียงสั่น คืนนั้นเสือตัวนั้นมันกัดข้า ข้าตายไปแล้ว แต่ข้าไม่รู้ว่าทำไมข้ากลับฟื้นขึ้นมา แล้วตั้งแต่นั้นข้าก็รู้สึกเหมือนมันมีอะไรอยู่ในตัวของข้า มันหิว มันสั่งให้ข้าออกไปล่าเอง ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ลูกกระสุนปืนนั้นฝังเข้าที่บ่าของพะลอ เขาเซถอยหลัง แทนที่เขาจะล้มลง เขากลับคำรามออกมาเสียงต่ำและยาว แววตาของเขานั้นเปลี่ยนไปทันที ดวงตาสีเหลืองสว่างในความมืด ริมฝีปากของเขานั้นเผยให้เห็นเขี้ยวยาว เสียงแตกหักของกระดูกนั้นดังขึ้นในร่างของเขา ยิงมัน หัวหน้าหมู่บ้านตะโกนขึ้น เสียงปืนหลายกระบอกก็ดังระงม ท่ามกลางเสียงคำรามและกลิ่นเลือดที่กระจายไปทั่วลาน รุ่งเช้า หมอกยังคงปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ไม่มีใครกล้าแม้จะเดินไปที่บ้านหลังเก่าของพะลอ ตาแปงนั้นเดินไปเงียบๆคนเดียว พร้อมกับธูปกำมือหนึ่ง ในซากไม้สีดำนั้นเขาเห็นเพียงรอยเท้าสัตว์สี่ขา แต่ห่างออกไปไม่กี่ก้าวก็มีรอยเท้าคนเดินคู่กันไปจนหายลับไปในป่า ตาแปงนั้นยืนมองอยู่นานก่อนจะพึมพำเบาๆ เลือดเสือมันไม่ตายง่ายๆหรอก หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น หมู่บ้านห้วยขะตองก็กลับมาเป็นหมู่บ้านที่เงียบที่สุดในอำเภอขบเมย ไม่มีเสียงหัวเราะจากเด็ก ไม่มีเสียงซอของชายแก่ในยามค่ำ ประตูบ้านนั้นถูกปิดแน่นราวกับเกรงว่าจะมีบางอย่างเล็ดลอดเข้ามา สอปอไม่ได้พูดอะไรเลยอีกตั้งแต่คืนนั้น เขาเอาแต่จุดไฟนั่งเหม่อมองไปที่เปลวไฟอยู่หน้าบ้านตลอดทั้งคืน คนในหมู่บ้านนั้นเล่ากันว่า เขาฝันเห็นพะลอนั้นยืนอยู่ปลายเท้า ไม่พูด ไม่ไหว้ มีแต่รอยเลือดไหลออกมาจากปาก ตาแปงเองก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ในป่าหลังบ้านนั้นมีเสียงสัตว์ร้องออกมาตอนกลางคืน ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปล่าสัตว์อีกแล้ว บางคืนก็ได้ยินเสียงข่วนไม้ เสียงหอบหายใจเหมือนสัตว์ที่ตัวใหญ่และเดินวนอยู่รอบหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านนั้นเรียกประชุมอีกครั้งที่ศาลา คืนนี้เราต้องเฝ้าป่าทางเหนือให้หมด มันต้องตายแน่ๆ มันยังอยู่แถวนั้น ทุกคนพยักหน้าเงียบๆ มีเพียงตาแปงที่พูดขึ้นอีกเบาๆ แต่ถ้ามันไม่ใช่เสือล่ะ ไม่มีใครตอบ ทุกสายตานั้นหลบเลี่ยงกันเอง พลบค่ำนั้นลมหนาวจากดอยสอยมาลัยก็พัดแรงขึ้น ชาย 10 คนถือคบเพลิงกับปืน เดินเรียงแถวเข้าไปในป่าแนวด้านเหนือของหมู่บ้าน ต้นไผ่นั้นไหวสั่น เสียงใบไผ่นั้นเสียดสีกันดังแกรกๆ ดวงอาทิตย์ได้ลับไป เหลือเพียงแสงยามค่ำที่อยู่เหนือยอดไม้ หัวหน้าหมู่บ้านนั้นสั่งให้จุดไฟได้ ไฟได้ลุกขึ้นจากกอไผ่รวดเร็วราวกับมีแรงบางอย่างที่พัดเข้ามาจากข้างใน ควันดำหนาทึบได้ลอยปกคลุม กลิ่นเหม็นไหม้คละคลุ้งไปทั่ว เสียงสัตว์หนีตายดังระงม แต่ก็ไม่มีใครหยุด จู่ๆ เสียงคำรามต่ำๆ ก็ดังออกมากลางควันนั้น คนทุกคนหันควับและก็เล็งปืนไปพร้อมกัน จากกลางเปลวไฟนั้นมีเงาดำที่พุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว เป็นร่างสูงใหญ่เกือบ 2 เมตร ดวงตาเรืองแสงสีเหลือง ร่างนั้นพุ่งเข้ามากัดชายคนหนึ่งแล้วล้มลง เลือดสาดกระเด็นไปเต็มพื้น ยิงมัน เสียงปืนก็ดังระงมขึ้น แต่กระสุนก็เหมือนแทบจะไม่ระคายผิวของมันได้ มันคำรามเสียงหลง ก่อนจะพุ่งหายเข้าไปในแนวไม้หลังบ้าน ไฟนั้นยังคงลุกแรงขึ้นทุกที ลมเปลี่ยนทิศ พัดเปลวไฟเข้ามาหาหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านตะโกนขึ้นอีกครั้ง ถอย ถอยก่อน แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ไม่ต้องหนี ทุกคนได้หันควับ ปอซอนั้นยืนอยู่ มือถือปืนเล็ก ใบหน้าของเขาซีด ดวงตาข้างหนึ่งมีรอยแดงเหมือนเสือ ข้ารู้ว่ามันจะกลับมา เขาพูดเสียงสั่น เพราะว่ามันอยู่ในตัวข้าแล้ว เขาเงยหน้าขึ้น แสงไฟสะท้อนดวงตาสีทองของเขา คืนนั้นข้าไม่ได้รอดหรอก ตาแปง เสียงแตกของกระดูกก็ดังขึ้นอยู่ในอก เส้นเลือดปูดบนแขน ขนขึ้นไปทั่วทั้งตัว คนในหมู่บ้านนั้นตะลึง ปอซอเริ่มเปลี่ยนไปต่อหน้าต่อตา หนีสิ ตาแปงตะโกนขึ้น แต่ก็ไม่มีใครกล้าขยับ เสียงคำรามนั้นดังสนั่นอยู่กลางควัน ร่างของซอปอนั้นพุ่งเข้าหาคนที่ถือคบเพลิง เสียงกรีดร้องกับเสียงเนื้อไหม้ผสมกันเป็นภาพนรกจริงๆ เมื่อไฟนั้นสงบลง เหลือเพียงซากเถ้าถ่านและกลิ่นคาวเลือด หมู่บ้านห้วยขะตองนั้นได้เงียบงันอีกครั้ง มีศพคนเจ็ดคน หายไปสาม ไม่มีใครกล้าออกตามหา ตาแปงเป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ เขาเผาบ้านตัวเองทิ้ง ทิ้งทั้งหมู่บ้านแล้วก็เดินหายเข้าไปในป่า ก่อนจะออกไปเขาเขียนข้อความไว้บนข้างฝาบ้านด้วยถ่านไม้ว่า เสือมันไม่ได้อยู่ในป่า มันอยู่ในหมู่บ้าน 15 ปีผ่านไป เส้นทางที่ขึ้นสู่หมู่บ้านขะตองนั้นในอำเภอสบเมยก็ถูกปิดตายไปนานแล้ว ไม่มีใครพูดถึงมันในแผนที่ท่องเที่ยว ไม่มีใครอยากจะจำอีกครั้งที่ว่าครั้งหนึ่งเคยมีผู้อาศัยอยู่ตรงนั้น แต่บางคืนคนขับรถบรรทุกไม้ที่วิ่งผ่านทางสายหลวงแม่สะเรียงสบเมย บอกว่าถ้ามองขึ้นไปบนไหล่ดอยนั้นจะเห็นแสงไฟเรืองๆลอยอยู่เหนือยอดไม้ เหมือนคบเพลิงที่ไม่มีวันดับ ฤดูฝนปีนั้นภูวเดชนักข่าวสารคดีจากกรุงเทพได้เดินทางมาถึงที่แม่ฮ่องสอน เขาได้รับเบาะแสจากคนเฒ่าคนแก่ในตลาดแม่สะเรียงว่ามีหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งในป่าลึก ซึ่งชาวบ้านขนานนามกันว่า หมู่บ้านเสือผี มันไม่ใช่เสือผีหรอกลูก ตาแก่คนหนึ่งพูดพลางพ่นควันบุหรี่ มันคือเสือสมิงที่เป็นคน ภูวเดชนั้นหัวเราะเบาๆ เขาคิดว่าคงเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้านทั่วไป แต่ความอยากรู้ก็ผลักให้เขาออกเดินทางขึ้นไปบนดอย เขาใช้เวลา 3 วันเต็มในการเดินทางฝ่าทางเก่าแก่ที่ไม่มีคนใช้ ร่องรอยบ้านไม้หลังเล็กๆผุพังที่อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ เสียงนกเงียบสนิทจนผิดธรรมชาติ และตรงกลางพื้นที่โล่งนั้น เขาก็พบศาลากลางหมู่บ้านที่ไหม้และเหลือแต่เสาสีดำ ภูวเดชตั้งกล้องถ่ายรูปอยู่ทุกมุม จนมาหยุดอยู่ที่ฝาผนังข้างหนึ่ง ที่นั่นมีข้อความซีดจางที่หายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เสือไม่ได้อยู่ในป่า เขาอ่านซ้ำหลายครั้งโดยไม่รู้ตัว ก่อนจะรู้สึกกลิ่นคาวเลือดจางๆที่ลอยมาตามลม คืนแรกนั้นเขากางเต็นท์ใกล้ศาลาไม้ จุดกองไฟเล็กๆไว้กันหนาว กลางดึกเสียงฝนก็เริ่มปรอยลงมาเบาๆ เสียงแมลงได้หายไปหมด แต่กลับมีเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นแทน เสียงข่วนไม้ที่ดังมาจากเสาด้านหลังบ้าน ภูวเดชนั้นคิดว่าอาจจะเป็นหมูหรือกระรอก เขาส่องไฟฉายไปดูแต่ก็ไม่พบอะไร เขากลับมานั่งที่ เขาเห็นร่องรอยข่วนที่เพิ่มขึ้นอีกเส้น ราวกับว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นต่อหน้าเขา เขารู้สึกเย็นวาบขึ้นมาตามสันหลัง แล้วในเงาไฟนั้นเขาก็เห็นเงาดำคล้ายคนที่เดินผ่านศาลาไปช้าๆ เสียงหอบหายใจของคนเหนื่อยดังมาอยู่ไม่ไกล เฮ้ย ใครอยู่ตรงนั้น ภูวเดชตะโกนขึ้น แต่ก็ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าที่เดินวนอยู่รอบศาลา เขารีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย แฟลชนั้นได้วาบขึ้นมาครั้งเดียวแล้วทุกอย่างก็ดับวูบ ไฟ ไฟฉาย และกองไฟนั้นดับพร้อมกันหมด ความมืดสนิทได้ปกคลุม เหลือแต่เพียงเสียงคำรามเบาๆที่ดังมาจากด้านหลัง รุ่งเช้าภูวเดชสะดุ้งตื่น เขานอนอยู่ตรงหน้าเต็นท์โดยไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหน กล้องยังคงอยู่ในมือ เขารีบเปิดดูภาพเมื่อคืน มีภาพหนึ่งที่ทำให้เลือดในตัวของเขานั้นเย็นวาบ เป็นภาพคนที่ยืนอยู่ข้างเสาไม้ข้างศาลา แต่หน้าของเขานั้นเป็นใบหน้าเสือเต็มตัว ดวงตาเรืองแสงเหลืองจ้องมาที่กล้อง เขาซูมดูหลายครั้ง และมือก็เริ่มสั่น บนเสาไม้ข้างเขานั้นมีข้อความที่เขียนเพิ่มขึ้น เสือไม่ได้อยู่ในใจคน แต่มันคือคนต่างหากที่เลือกจะเป็นเสือ หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครเห็นภูวเดชอีกเลย เจ้าหน้าที่ก็ค้นหาก็พบเพียงกล้องของเขาที่ตกอยู่ข้างลำห้วยข้างหมู่บ้าน ในกล้องนั้นมีรูปสุดท้ายเป็นภาพรอยเท้าของคนที่คู่กับเสือ แต่ก็น่าประหลาดก็คือ รอยเท้าคู่นั้นเดินออกไปจากหมู่บ้านไปทางทิศเหนือพร้อมกัน ทุกวันนี้หากขับรถผ่านดอยแม่สบเมยในตอนค่ำคืน บางคนจะบอกว่าเห็นเงาเสือใหญ่ที่เดินผ่านตามไหล่เขา แต่พอมองดีๆ เงานั้นกลับยืนสองขาเหมือนคน และเสียงเล่าขานของคนเฒ่าคนแก่ในแม่สะเรียงนั้น ก็ยังคงพูดซ้ำๆอยู่เสมอว่า เสือสมิงไม่ได้หายไปจากห้วยขะตองหรอกลูก มันแค่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคน โดยไม่ให้ใครรู้เท่านั้นเอง